วันนี้ผมเดินทางกลับมาที่ฮิวสตันอีกแล้วครับ ก็มีร้านอาหารเปิดใหม่คือเขาย้ายมาจากรัฐอื่นรัฐอะไรนี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปคุยกับเขานะฮะ เพิ่งเปิดได้ไม่นานขายแต่ข้าวมันไก่อย่างเดียว มันเด็ดตรงนี้แหละ คือ ถ้าเป็นที่เมืองไทยเนี่ย การที่ร้านอาหารเปิดแล้วขายอาหารเพียงแค่ชนิดเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ในอเมริกาเนี่ยน้อยคนมากๆที่จะกล้าเปิดแบบอาหารเมนูเดียวอ่ะคืออย่างเดียวอะคลิปนี้สนับสนุนโดยวุ้นเส้นต้นสน เป็นวุ้นเส้นไม่ฟอกสีที่เห็นเส้นออกเป็นเขียวๆนั้น เป็นเพราะเขาผลิตจากถั่วเขียว 100% อุ่นซ้ำหรือปรุงนานก็ยังทานอร่อย ในอเมริกาก็มีขายแล้วนะครับ ลองไปเดินดูตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตของคนเอเชียในเมืองของท่านดู อาจจะพบวุ้นเส้นต้นสนก็เป็นได้ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับพี่
ชื่ออ้อมค่ะ
ให้ผมเรียกพี่หรือเรียกยังไงดี
เรียกอะไรก็ได้ค่ะ แต่อย่าเรียกอีแล้วกัน <laughs> เดี๋ยววันนี้จะพาทัวร์
<laughs>
ครัวที่นี่จะเรียกว่ามันเหมือน Ghost Kitchen นะคะ แต่ว่าจะเป็นศูนย์รวมอาหาร เราเรียกว่าเรียกอะไรนะที่พี่บอกไปนะจำชื่อไม่ได้แล้ว Food Hall ใช่ไหม
Fair Food Hall
Fair Food Hall
ครับ
ใครเป็นเจ้าของร้านงงเนี่ย
<laughs>
นี่เวลาเราจะสั่งอาหารมันไม่ได้ยากเลย เราแค่เปิดประตู
ครับผมนำเลยครับ
เข้ามานะคะ แล้วเราก็จะมีแท็บเล็ตตรงนี้
อ๋อ
เราจะมี 3 ตัว นะคะ มี 3 ตัวแล้วเราก็ดูว่าเราจะสั่งอาหารประเภทไหนแต่ทำไมมันไม่ขึ้นเลย โอ้ that one โอเค วันนี้ 3 ตัวนี้มันเสียปกติมันไม่เสียนะคะพอรู้ว่าน้องจะมาก็เลยเสียก่อน
ครับ เสียโชว์เลย
อันนี้ก็จะเป็น อาหารมีหลายร้านให้เลือก นะคะ
อ๋อ คือเครื่องหนึ่งนี้ก็จะมีรวมทุกร้านที่อยู่ในนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
ใช่มีทุกอย่าง รู้ป่าวว่ามีแม้กระทั่ง7-Eleven ด้วย
ฮะ
จริง
ในนี้ก็มีเซเว่นอ่ะ
มี 7-Eleven เขามาเปิด 3 ห้องติดกันเลยนะ แล้วก็ขายทุกอย่าง ขายเหมือนแบบในช็อปทุกอย่างเลย แต่ว่าราคาถูกกว่า
อ๋อ
อือฮึ
แล้วเวลาสั่งก็สั่งจิ้มจิ้มอย่างเงี้ย
สั่งผ่านนี่หรือว่าสั่งผ่านเว็บไซต์ได้หมดเลย แล้วก็ทุกร้านเขาจะมีเว็บไซต์ของเขาเอง แล้วเราก็สั่งผ่านเว็บไซต์ แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะเอาเหล้ามาขายด้วย
ในนี้เลยครับ ตอนนี้ในนี้ทั้งหมดมีกี่ร้านครับ
ขอนับก่อนนะ
<laughs> นับกันสดๆเลยนะ
แว่นก็ไม่ได้เอามา เอาแว่นมีสายตาสั้นเปล่า
ไม่ครับ
เอาถ้างั้นนับแทนเลย
4 8 16 20 24 28 29 มีทั้งหมด
อ่าฮะ
29 ร้านตอนนี้
แต่จริงๆแล้วจะบอกให้ว่าที่เนี่ยมันมีความพิเศษสุดคือ สมมติเราเปิดห้องหนึ่งเราสามารถทำได้หลายแบรนด์เลย เราไม่จำเป็นต้องทำแบรนด์ข้าวมันไก่อย่างเดียว เราสามารถทำเป็นบริโต้ด้วยก็ได้ คือที่เนี่ยที่มันเสรีคือตรงนี้แหละ เปิดได้10แบรนด์ ถ้าเกิดเรามีแรงเท่าไหร่ก็อยากจะเปิดเท่าไหร่ก็ได้ เพราะที่นี่เปิด 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
โอ้ยเปิดแข่งกับบอลไพ่เลยนะบอลไพ่24 ชั่วโมง
แล้วอย่างนี้ร้านพี่เปิด 24 ชั่วโมงไหมฮะ
ไม่อ่ะ
ไม่อะ
ไม่คงไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวไอ้นี่ล็อกเกอร์ของอะไร อ๋อ pick up
อันนี้คือเราก็การดีเวลาเราสั่งอาหารไปแล้วเนี่ย เสร็จแล้วมันจะมีขึ้นหน้าจอดูว่าอาหาร ถ้านั้นคือยัง cooking อยู่ นะส่วนอันนี้ ready order ก็คือ เรียบร้อยพร้อม pick up ได้เลยเขาจะมีล็อกเกอร์ แล้วเขาก็จะให้บาร์โค้ดเรา แล้วเราก็จะใส่บาร์โค้ดตรงนี้ นี่ drop it โอ้โอเค gonna show us.
โอ้ thank you <laughs> ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นคล้ายๆ food court ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ที่นี่มันจะเหมือนขายเทคโนโลยีอ่ะแบบว่า มีพนักงานอยู่หน้าเคาน์เตอร์ คือโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร ซึ่งถ้าเราไปเปิดร้านเนี่ยเราอาจจะต้องจ้างคนเพิ่มแล้วซึ่งตอนนี้คนเป็นอะไรที่หายากมาก ในขณะเดียวกันที่เราจะไปจ้างคนเพิ่ม แต่ว่าตรงนี้เราจ่ายตรงนี้ทุกอย่างเขาจัดการเดียวให้เราทุกอย่างหมด เรื่องออเดอร์แล้วก็เดียวกับพวก driver เราไม่ต้องทำอะไรเลย เรามีหน้าที่ cook แล้วก็วางไว้ตรงข้างหน้า เดี๋ยวพาเข้าไปดูในครัว
ครับ แล้วเข้าไปดูข้างในกัน โอ้ยข้างในใหญ่นะครับเนี่ย
อันนี้เป็นห้องเย็นห้องแช่ของเย็น ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีตู้เย็นเราสามารถเช่าเขาได้
อ๋อ
แล้วก็ไว้ของเย็นแล้วก็มีฝั่งเป็น storage
วิแจ๋วเลยครับ
อันนี้ก็เป็น storage ก็คือถ้าเราไม่มีพื้นที่เก็บของเราสามารถเช่าได้ อยากเห็นห้องอื่นด้วยเปล่า
ป่ะครับไหนๆก็มาแล้ว
อันนี้เป็นห้องพักพนักงาน
ห้องพักพนักงาน อย่าเรียกว่าพนักงานเลยพี่
ใช่
เจ้าของร้านเถอะ
เออก็พอๆกันอะ
<laughs>
อยากเห็นเซเว่นเลเว่นป่ะ
อ่ะพี่ โอ้ยนี่อันนี้คือของแต่ละร้านใช่ไหมครับ
นี่ ใช่
นี่คือครัวใช่ไหมพี่
ใช่ อันนี้คือเซเว่น
เฮ้ยแอบส่องครัวเซเว่นเขาทำอะไรขนมจีบซาลาเปาอย่างนี้ป่ะครับ
ทุกอย่างเลย เขาขายทุกอย่างเลย
ขายทุกอย่างนะฮะ โอ้ยครัวเยอะมากเลยนะฮะ ของพี่เบอร์อะไรครับเนี่ย
ใช่ 24 Hey
24
good
เอย
นี่ครัวเซเว่นเห็นป่ะเขามีพวก grocery หมดเลยนะ
อ๋อเซเว่น แต่ข้างหน้าไม่เห็นมีโลโก้เซเว่นอะไรงี้คนเขาจะรู้ได้ไงว่าข้างในมีเซเว่น
ไม่เขาคงพยายามกำลังนั่นอยู่มั้งกำลังทำป้ายทำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตึกเพิ่งสร้าง
สงสัยคงเงินไม่ถึงอ่ะ
โอ้
เงินไม่ถึงเลยยังไม่ทันทำสักที
เซเว่นเลยนะพี่
เออไม่เป็นไรหรอกเงินไม่ถึง
ผมเดินเข้ามาข้างในตึกนะฮะ แต่ละห้องที่เห็นเนี่ยคือเป็นห้องของ แต่ละครัวนะครับ ของแต่ละร้านนะฮะ ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ 29 ร้าน ของพี่เขาอยู่ห้องที่ 24 ถึงแล้วอันนี้ของพี่ ตอนนี้โลโก้นี่ไง มีโลโก้ด้วย
นี่ค่ะโลโก้
อ๋อ ลืมสังเกตที่เสื้อเลย
แต่บางคนเขาไม่สะดวกที่จะเอาตู้เย็นมาเองเขาก็ไปเช่าแต่ว่าอันเนี้ยเราก็บางคนถ้าเกิดเราจัดได้ก็จัดไปเถอะค่ะเพราะว่าค่าเช่าก็เดือนละ300เหรียญนะ
ค่าเช่าตู้เย็นหรือไง
ค่าเช่าห้องเย็นเขาประมาณ
อ๋อห้องเย็น
300 300แล้วก็ storage ก็ประมาณอีก300
แล้วพี่ได้เช่าไหมครับ
ไม่อ่ะเพราะเราไม่ได้ของเยอะขนาดนั้นอ่ะแล้วอีกอย่างเราก็ซื้อตู้เย็นดีกว่าเราจัดของเราไปเลยดีกว่า
อ๋อ อ๋อพี่ก็ซื้อมาเอง
ไม่ต้องไปปนกับของใครอ่ะ
ตอนที่พี่เข้ามานี่เขามีอะไรมาให้บ้างครับ หรือไม่มีเลย
โอ้ยมีเยอะ ซิง <laughs> อย่างน้อยเขาก็มี
<laughs> อ๋อมีซิงค์มาให้
hood ให้นะเนี่ย
อ๋อแล้วก็มีฮูด
แล้วก็เขาจะมีพนักงานทำความสะอาด hood ก็จะไม่ได้นะว่าอาทิตย์ละครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งอะแน่นอนแล้วสำหรับ floor clean ทุกอย่าง
คือเราไม่ต้องจ้างเองเป็นของตึก
ไม่ไม่
อ๋อ
แล้วก็ clean ทุกอย่าง hood แล้วก็จะมีเปลี่ยนทิชชู่ให้มีน้ำยาให้อะไรทุกอย่างมันอยู่ในนั้นหมดแล้วราคา
อ๋อ บอกได้ไหมพี่เดือนเท่าไหร่ครับเช่าที่ตรงนี้
เอาเป็น4,000 something แล้วกัน
4,000กว่ากว่าเหรียญ ประมาณนั้น
เพราะว่ามันก็แล้วแต่ เดียวแต่ละคนที่เราไปติดต่อมานะแต่ว่าแน่นอนแน่ๆ up เกิน4,000อันนี้เราซื้อกระจกก็เลย <laughs> เราต้องจ่ายเพิ่ม
เดี๋ยว อ๋อ คืออยากได้กระจกให้มันดูโปร่งใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเป็นห้องไม่มีกระจกอย่างเงี้ยก็จะถูกกว่านี้
อ๋อ พอมีกระจกก็เลยแพงขึ้นไปอีก
ก็เหมือนได้วิวอ่ะ
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่ครับมันก็ดูโปร่งเนาะ
ได้วิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
พี่อ้อมเขาบอกว่าค่าเช่าเนี่ยตกเดือนละ 4,000 กว่า อันนี้รวมค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ ตึกลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นอะไรนะ Fair Food Hall ผมไม่แน่ใจว่ามันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงหลังโควิดนะครับ ธุรกิจก็เลยถูกปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามเหตุการณ์นะ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่คิดจะเปิดร้านอาหารโดยที่คือเรามีหน้าที่ผัดกับข้าวทำกับข้าวอย่างเดียว แล้วก็เอาไปส่งไว้ด้านหน้า เขาจะมีพนักงานรับออเดอร์ มีพนักงานคิดเงินมี ทุกอย่าง
Hello.
<laughs> พี่อ้อมครับ สอนฝรั่งทำข้าวมันไก่ยากไหมฮะ
โอ้ ก็ไม่ก็นิดนึงนะ <laughs> แต่โอเคเขาเรียนรู้ไว
<laughs> นี่ออเดอร์มาแล้ว
One crispy, one soft boiled egg, and dusty rice.
เรียกได้ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะได้ลองกินข้าวมันไก่ฝีมือฝรั่งครับ <laughs>
ข้าวเราจะมีแบบว่าขิงทุกอย่าง เพราะว่าเขาบอกว่ายิ่งใส่ขิงเยอะมันยิ่งหอมแล้วกระเทียมเยอะมันยิ่งหอมอร่อยแล้วก็ดีกับท้อง
Here we go.
ดูโลโก้ซะก่อน Angry Mom Kitchen เฮ้ย ยังมีห้องว่างพี่
มี
ครัวอุ้ยนี่เขาสองล็อกเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้สำหรับว่าใหญ่ๆแบบว่าที่เขาอยากบางคนเขาหุ้นกันยังไงอ่ะบางคนทำเช้าบางคนทำเย็นแต่จบ
อ๋อ อ๋อ
ชื่อห้องเดียวอะไร
อุ้ยนี่ทั้งหมดเขามีกี่ห้องครับโอ้โห30กว่าห้องเลยเหรอ
40กว่าห้องนะอืม
40 อุ้ยเยอะมากเลยนะ นี่ไงโลโก้เซเว่นอยู่นี่
นี่ ใช่แล้วก็มีพวกแบบว่าคัพเค้กมีคัพเค้ก
อ๋อมีคัพเค้กอันนี้ของพี่นี่
นี้ของพี่อยากนั่งห้องนี้ไหมหรือว่าเอาข้างนอกเอาไหนดีเอ่ย
เอาห้องพนักงานก็ได้ครับเงียบดี
นี่ไงจอของเราก็จะมี
อ๋อนี่ภายใน อันนี้ภายในคือจะมีจออย่างนี้แล้วก็จะได้เสียบตามช่องนะ ทำไมพี่ถึงเลือกเปิดแค่ข้าวมันไก่อย่างเดียวอะครับ
อันนี้คือสำหรับตัวเราเองคือคนอื่นเราไม่รู้นะคือแต่อย่างพี่อย่างเงี้ยถ้าเกิดเปิดหลายอย่างอ่ะจะเสียแบบ เสียโฟกัสไป <laughs> เสีย
อ๋อ
focusing ไปก็คือแบบว่าเป็นคนชอบแบบจดจ่ออย่างๆไปอะไรอย่างเงี้ย
มุ่งอย่างใดอย่างเดียวคือ
แต่ทำให้มันดีแล้วก็
ทำให้มันดี
ทำอย่างเดียว มันจะทำให้อาหารมันหมุนเวียนแบบว่าไม่ต้องเอามาสต็อกเยอะอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ก็คือ
คือที่ผมถามเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าถ้าเป็นที่เมืองไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยที่เราจะเปิดร้านอาหารแล้วก็ขายแต่ ผัดไทยกะเพราหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยคนคิดจะเปิดร้านอาหารส่วนใหญ่เขาจะกังวลถ้ามีเมนูเดียวเนี่ยความเสี่ยงมันสูงเท่าที่คุยมานะครับคือในอเมริกาจริงๆก็มีคนที่เปิดร้านอาหารเมนูเดียวแหละแต่มันไม่ค่อยเยอะซึ่งนี่เป็นส่วนน้อยที่กล้าที่จะเปิดพี่อ้อมย้ายมาจากรัฐไหนนะครับ
เอาแบบดั้งเดิมมาจากชิคาโกค่ะ
แล้วทั้งหมดเมนูในร้านพี่มีทั้งหมดกี่แบบครับข้าวมันไก่เนี่ย
ก็คือเรามีข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้มไก่ต้มเราก็จะมีเป็นส่วนแบบ มีเนื้อขาวแล้วก็เนื้อดำ แล้วก็
อืม
เรามี โทฟูด้วยนะ
โอ้
สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์อะไรที่มันแบบ
ข้าวมันเต้าหู้
อ่าฮะแบบ light ๆหน่อยก็กินนั้นไปแล้วก็มีอีกเมนูหนึงที่เราคิดขึ้นมาเขาเรียกว่า dusty rice ก็คือเป็นข้าวเป็น base ของเราเนี่ยจะเป็นข้าวมันหมด แล้วก็คือจะมีเป็น
อืม
seasoning เป็นแบบเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นข้างบนแล้วเราก็จะเสิร์ฟกับไข่ยางมะตูม
อันนี้คือเมนูพิเศษที่คิดขึ้นมา
อือฮึ ใช่
ขายคู่กับข้าวมันไก่ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วพี่เปิดตรงนี้มานานหรือยังอะครับ
ประมาณน่าจะ7 เดือนแล้วอะค่ะ
7 เดือนก็พร้อมๆกับที่ตึกเปิดเลย
รู้สึกเปิดก่อนนะ
อ๋อตึกเกิดก่อนผมพลาด
มือสั่นเลย
มือสั่นมือสั่นไม่ใช่อะไรนะหิวคือขับรถมาจากออสตินเนี่ยเพื่อมากินร้านพี่เลยนะเนี่ยก่อนหน้านี้พี่ทำร้านอาหารที่รัฐอื่นมาก่อนนะครับ
อืม ไม่เคยทำแบบว่าอย่างนี้แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยเสิร์ฟ แต่ว่าเสิร์ฟเป็นพวกกับซูชิ
อ๋อ เสิร์ฟซูชิหลังจากเสิร์ฟปุ๊บก็เปิดร้านอาหารเลย
ไม่นั่งหายใจอยู่หลายปีหลายปีอยู่
ใช่ไหมฮะ หลายปีใช่ไหมฮะ
แล้วตอนหลังก็เลยคิดว่าแล้วบวกกับเราเป็นคนชอบแบบทำอาหารแล้วเราก็เลยคิดว่าเออลองทำเล่นๆไหม
ทำเล่น
ทำเล่นแต่พอไปไปมามันไม่เล่นแล้วไง ไม่กินซอสขิงเหรอ
ซอสนี้มันเข้ากับไก่ทอดไหมครับ
เอ้ยแต่กินได้นะขิงก็ได้นะขิงก็เข้านะ
อ๋อผมลอง ไหนก็ไหนๆลองชิมซอสขิงด้วย
เผ็ดเหรอ
ฟิน สุดยอด
อ๋อฟินอ๋อ
ฟินฟิน
เพิ่งรู้ว่าฟินหน้าตาอย่างนี้
อร่อยอันนี้พูดจริงนะผมไม่ได้อวยพี่นะ
อ่ะ ดีแล้วล่ะ
ถ้าไปร้านไหนผมบอกไม่ค่อยอร่อยผมก็จะบอกใช้ได้ครับแต่อันไหนอร่อยผมก็จะว่าไปตามนั้นข้าวมันของพี่เขาเนี่ยไม่มันจนเกินไปอันนี้คือกำลังดีมันหอมกลิ่นกระเทียมไก่ทอดก็ไม่กรอบเกินแล้วก็ไม่ได้นุ่มไปนะครับคือมันกำลังกรุบๆพอดีไอ้ตรงส่วนที่เป็นขอบๆเนี่ยมันก็ไม่ได้
อือฮึ
แข็งเกินไปมาลองอยู่ที่ไหนครับร้าน
ตรงเขาเรียกอะไรนะคะตรงนี้58 32 Fairdale Lane นะคะแถวแกลเลอเรียค่ะไม่ไกลเลยก็ที่จอดรถกว้างขวางเลยแล้วคือตกเย็นเนี่ยเวลาอากาศไม่ร้อนมากก็ลองมานั่งชวนคนรู้ใจมานั่งแถว patio นะคะ
แล้วพี่มีคนรู้ใจยังครับ
ว่างไหมคะ <laughs> จะชวนมานั่งทานข้าวตอนเย็น
กินมาตั้งนานผมลืมซุป อ่ะงงอะดิงงอะดิเป็นกระดาษแต่ใส่น้ำได้นี่ ใส่น้ำได้จริงๆเห็นไหมฮะ
ดีต่อโลก
ใช่ รักโลกรักโลก
อ่า
กินใส่ก็ทิ้งเลย
รีไซเคิลล้างเรามาใช้ใหม่
ล้างแล้วมาใช้ใหม่ไม่ใช่แล้วพี่
ใช้ใหม่
<laughs> โอ้โห ซุปโอเคพี่
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะถ้าย้อนกลับไปบอกว่าถ้าผมบอกว่าโอเคเนี่ยแปลว่าพอได้
ร้านพี่เปิดกี่วันครับเนี่ย
เปิด6 วันค่ะ
6 วันเลย
เปิด6 วันเราปิดวันอาทิตย์
พี่กลัวผีไหม
กลัวไหมหรอก็ไม่นะ
นี่ไงไม่ค่อยกลัวเห็นไหม
ไม่
ช่วงนี้ผมมีทัวร์เดินสายหลายๆหลายๆรัฐตามสถานที่หลอนๆนะครับ สนใจไหมพี่
แล้วมันหลอนจริงป่ะ
หลอนจริงพี่บรรยากาศดีมาก
หลอนจริงเลยเหรอ
ใช่พี่ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้า
นี่จะขายคลิปอยู่ใช่ไหม
ขายคลิปขายคลิปขายคลิปตัวเอง
เวลาเราต้มทุกอย่างเสร็จไก่ เราก็จะสักพักหนึ่งเราจะให้มัน cool down ใช่ไหมคะแล้วเราก็จะใส่ถุงใส่ตู้เย็นเพราะว่าเราต้อง make sure ว่า ช่วงนี้อากาศทุกอย่างอากาศมันร้อนเรื่องแบคทีเรียเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องถ้าเกิดเป็นไก่ต้มเนี่ยเราจะเสิร์ฟสองซอสนี้นะคะ เป็น homemade ทั้งคู่เลยอ๋อนี่ข้าวก็เพิ่งหุงใหม่อีกหม้อหนึ่ง
Okay.
And sesame seed oil first. Sesame seed oil. Then soy sauce. Sweet soy.
Brown sauce นะคะก็จะเป็นซอสหวานที่เราผสมพวกแบบว่า มี honey ด้วยอะไรอย่างเงี้ยพวกน้ำผึ้ง
อ๋อ
มันก็จะหวานแบบไม่หวานปลาแรมปลาแรมจะหวานแบบธรรมชาติธรรมชาติอะไร
อันนี้เป็นข้าวมันไก่ไก่มันธรรมดาไก่ต้ม
ข้าวมันไก่ต้มค่ะ
นะฮะ ใช่เดี๋ยวเอากลับไปทานที่บ้านขอบคุณมากครับพี่
มาเดี๋ยวส่งยาออกประตูหน้าประตูข้าง
ประตูหน้าดีกว่าครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่บอกนะคะเป็น patio เนี่ยค่ะก็นั่งได้สบายๆนะคะแล้วก็ที่จอดรถเรากว้างขวางมาก
ใช่ ก็มีวิวกำลังก่อสร้างอยู่ทางนั้นนะครับ
ใช่ เห็นไหมฟินสุดนั่งดมควันฟังเสียงก่อสร้าง <laughs> ไม่เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็โอเคแต่ตอนคืนเงียบนะคะเดี๋ยวเขาก็จะมีเปิดเพลงเบาๆแบบเขาคอแบบ
ตอน อ๋อแล้วนี่พี่ต้องอยู่ทั้งวันปะครับ
ไม่ค่ะเดี๋ยวไปแล้วค่ะจริงๆอะต้องไปตั้งนานแล้ว
อ๋อติดผมว่างั้น
เนี่ยแหละไปได้แล้วนะ
เดี๋ยวคำถามสุดท้ายผมลืมทำไมถึงต้องเป็น
ค่ะ
Angry Mom อะครับ
อ๋อ มันอาหารจากของแม่ แม่ค่ะแบบ
อ๋อ
ลูกกินข้าวทำข้าวมันไก่ให้ลูกกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแม่ก็จะดูแบบเวลาพูดถึงแม่จะนึกภาพแรกเลยภาพโมโหโมโหหน่อย
อ๋อ
แล้วเราก็เลยคิดไอเดียที่ว่ามันน่าจะโอเคนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดูซิแม่ก็ไม่ได้แม่ดูแบบว่านั่นนะดูแบบ แม่เท่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคขอบคุณครับ
นะคะก็ ไม่มีอะไรเนอะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาทำสกู๊ปแบบมาแบบ เลือกร้านเราเบื่อไม่รู้จะกินอะไรแล้วอะลองนึกถึงเราเป็นอีก choice หนึ่งนะคะข้าวมันไก่ให้เราเสิร์ฟนะคะ
ครับ ขอบคุณครับพี่อ้อม
ค่ะถ้าไง
ขอให้ธุรกิจไปด้วยดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตามชมด้วยนะคะขอบคุณน้องจีโร่มากๆที่ให้โอกาสเราวันนี้ในการนำเสนอเมนูข้าวมันไก่นะคะ
ครับแล้วเจอกันใหม่ครับ ครับ ครับผม
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง จีโร่ Chan ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย